ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรองแม้ค่ะสศิประภายนประหลัดยศนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนเป็นคนที่ดูแลเรื่องการตลาดของกลุ่มแม่บ้านร่วมใจสามัคคีของตำบลโคกเจริญค่ะ สำหรับกลุ่มเรานะคะก็จะเป็นผู้ผลิตนะคะ ก็คือมัดหมี่ทอผ้าสีตะกอนั่นเองนะคะ ก็ทางกลุ่มเราก็จะมีผ้าเป็นชิ้นนะคะ เป็นจะนำไปตัดเป็นชุด หรือว่าจะเป็นผ้าสิ้นนะคะ แต่ทีนี้ว่าทางกลุ่มเราก็นำไปแปรรูปก็จะมีเรื่องของโจงกระเบนนะคะ ที่ใส่กับชุดไทยในงานวางหรือว่าเทศกาลต่างๆนะคะ ก็จะมีผ้าถุงสำเร็จแล้วก็กระโปรง เสื้อคลุมนะคะ ตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของเสื้อคลุม แล้วก็ชุดเดรสนะคะ ที่กลุ่มเราได้นำไปแปรรูป แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักแชทมาได้นะคะ โคกเจริญผ้าไทยนะคะ ก็จะมีคนที่จะเข้าไปตอบคำถามอะไรได้มากมายเลยนะคะ ก็เรายินดีที่จะ ตอบนะคะ แล้วก็จะให้บริการนะคะ เพราะว่าทางเราเองก็ยินดีที่จะรับ เพราะว่าช่างของเรามีแพทเทิร์นออกแบบใหม่ ๆ ได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับเบอร์โทรนะคะ 089-811-0442 นะคะ ถ้าเกิดว่าสายไหนที่ไม่ได้รับสายนะคะ ทุกสายที่โชว์ที่โทรศัพท์นะคะ ก็จะโทรกลับไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ